ทิวไผ่งามน้ำถิ่นศึกษาวิชาการ อาโอลานทุกภาคเป็นหนึ่งในไทย ด้านวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกาย ทิวไผ่
Smart Teacher คุณครูสุบงกช กมลนาวิน คุณครูที่เปลี่ยนอายุที่เพิ่มขึ้นให้กลายเป็นพลังแห่งความมุ่งมั่น ที่จะสร้างเยาวชนคุณภาพที่สมาร์ททั้งสมอง ร่างกาย และจิตใจ ด้วยการจัดการเรียนการสอนที่สนุก เกิดประสบการณ์ และได้ความรู้อย่างแท้จริง จากวันนั้นถึงวันนี้ คุณครูสุบงกช กมลนาวิน เริ่มต้นการเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช 2508 และในพุทธศักราช 2529 ได้ปฏิบัติงานที่โรงเรียนทิวไผ่งาม จากการเป็นคุณครูสอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปัจจุบันรับภาระงานสอนสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 2 และทำหน้าที่ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 หลักสูตร EFF รวมถึงรับผิดชอบกิจกรรมเสริมหลักสูตรอีกหลายกิจกรรม แม้วันนี้คุณครูสุบงกชจะมีอายุเลยวัยเกษียณมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้พลังความเป็นครูของคุณครูสุบงกชลดลง แรงบันดาลใจ คุณครูสุบงกชมีความปรารถนาที่จะเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก เพราะแรงบันดาลใจจากการที่มีคุณพ่อเป็นครู และจากการที่ได้เห็นคุณพ่อมีความเสียสละ มุ่งมั่น และตั้งใจในการทำหน้าที่ครู เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ของครอบครัวและสังคม การสร้างเยาวชนคุณภาพ คุณครูสุบงกชมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบการให้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง ด้วยการบูรณาการเนื้อหา เสริมด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนทันโลก ทันเหตุการณ์ ไปพร้อมกับการฝึกให้นักเรียนรู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหา กล้าแสดงออก ทั้งการแสดงความคิดเห็น และการร่วมกิจกรรมต่างๆ และที่สำคัญคือ นักเรียนสนุกกับการเรียน ไม่เครียด และมีความเข้าใจในบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าคุณครูสุบงกชจะสำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แต่คุณครูสุบงกชก็ไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคไร้พรมแดน อันเป็นผลให้การจัดการเรียนการสอนและความรู้ของคุณครูสุบงกชไม่เคยตกยุค ความภาคภูมิใจ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างเยาวชนคุณภาพ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงคนเก่งเท่านั้น แต่ต้องเป็นคนดีด้วย ดังนั้นคุณครูสุบงกชจึงได้ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี มีจิตสาธารณะ เห็นคุณค่าของการประหยัด และอื่นๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมน้ำใจเพื่อน The Heart of Giving ที่มุ่งหวังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ ที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการออม ที่มุ่งหมายให้นักเรียนเห็นคุณค่าของเงิน รู้จักการเก็บออมจนเป็นนิสัย อันจะเป็นผลดีต่ออนาคตของตนเองและประเทศชาติ ความคาดหวัง เป้าหมายสูงสุดของคุณครูสุบงกชคือ ต้องการเห็นเด็กไทย คิดเป็น ทำเป็น เป็นตัวของตัวเอง ด้วยการสร้างเอกลักษณ์ในทางที่ดีให้กับตนเอง และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว คุณครูสุบงกชจึงทำหน้าที่เป็นทั้งแม่และครู ด้วยการเป็นตัวอย่างและชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับนักเรียน แม้จะรู้ว่าการที่ครูจ้ำจี้จ้ำไช นักเรียนจะไม่ชอบ แต่คุณครูสุบงกชก็ไม่ย่อท้อ เพราะมีความเชื่อว่าวันหนึ่งนักเรียนจะรู้จะเข้าใจว่าที่ครูทำไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เป็นเพราะความรักและความปรารถนาที่จะเห็นนักเรียนเติบโตเป็นคนเก่ง คนดีและภูมิใจในตนเอง อารดา มัสโอดี รายงาน
Thewphaingarmschoolน้ำถิ่นศึกษาวิชาการ อาโอลานทุกนาเป็นหนึ่งในไทย จากวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกาย